เ <Bye. S 2> นี่ยเราต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อนนี่มันทำไมมันใส่ฟิลเตอร์แล้วมันหลุดอะ่ะมันต้องทำไงอะ่ะก็ได้แต่แบบกดออกก<ต>ุมันจะหลุดเลยก็ไม่ต้องกดแต่เดี๋ยวก็ต้องกดคอไงอพี่บ๊วยวุ้ยวุ้ยไวมาก เท่าไรลนะสองหมืน่นเวอร์หูยเยอะมากสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมแป๊บหนึ่งนะครับคุณก็มีเครสพิเศษมันทำยังไ,ไงวะ ยมนยังไม่รับอ่ะมาแล้วเออต้องเฝึกเติมปะชาร์จแบตอยู่ตรงนี้มันเมืดอ่ะอัลโหลเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตอนสุดท้ายของพวกเราเงเล่นปูไม่เงนยังไงทัได้ล่นปูหลอกงงปรับปูเออเมาใชงงปะ เราต้องฟังเพลงข้างแฟนก่อนกางกินทุกคนถึงแม้ว่ามันจะสั้นน่ะแต่มันปื้มปิ่มไปด้วยความรู้สึกนะผมว่ามีความรู้สึกอ่ะทีนี้จะพูดอะไรกันดีกับคนดูทุกคนนะครับ ท,ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเรายังไม่อาบน้ำนะครับ <c oughs> หัวแข็งกันใช่ตั้งแต่เช้าอ่ะทำผมตั้งแต่ตั้งแต่สิบโมงดูเท่าไหร่รสามหมืน่นสามหมื่นกว่า พินแต่จบแบบงงๆอ้ยงงงนี <fit in> <quarto> ่งมงมาแล้วทุกคนเปิดประเด็นเลยไหมเปิดประเด็นเลยดีอ่ะอ่ะก็หลายหลายคนน่ะเขาก็แบบคาดหวังเยอะอะเนาะแต่เราพูดถึงเรื่องซีรีส์วันนี้ก่อนดีกว่าสำหรับสำหรับตัวยินเอง ซีนไหนที่คิดว่าดูเราแบบปรื้มมากเลยสำหรับวันเนี้ยสำหรับ e p พแปดตัวสำหรับตัวผมเองผมชอบซีนจบมากๆเลยอืมเพราะอะไรเพราะว่าซีนจบมันมันเป็นฟิลอบอุ่นมากๆอะพอด้วยความที่ใส่สไตล์บวกกับการสแสดงกับคำพูดคำจาและสิ่งที่พวกเขาผ่านกันมามันแล้วยิ่งกับย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นให้ถึงไอเนี้มันยิ่งรู้สึกแบบอบอุ่นกว่าเดิมอะมันบวกกับ มันเป็นพาร์ทสุดท้ายของพวกเราจริงๆแล้วมันสุดท้ายแต่ไม่อะไรไม่ท้ายสุดอยูอ่แล้วสุกต้องเฮ้ยในในอีกแล้วนะคุณยินเนี่ยอาถามถามคุณวอบ้างดีกว่าว่าสําหรับ ep แปดวันนี้ชอบซีนไหนอืมเหมือนกันเลยผมก็ชอบซีนสุดท้ายเหมือนกันตอนแรกมันจะไม่มันก็จะจบไปแบบนด้ดดดอๆจะจบแล้วนะแต่ว่าเออ พอพอมันมีซีนแบบย้อนกลับไปอ่ะมันเหมือนว่าตัวละครมันได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแล้วอ่ะเอมอม,มันก็เลยทำให้รู้สึกผูกพันกับตัวละครมากเลยเออแล้วก็จบจบเป็นการจบที่แบบผมผมรู้สึกว่าโอเคมากดีมากเป็นการจบที่ดีสำหรับ,ส,บสี่ดีสั้น <5 S 2> <5 S 1> ของพวกเราเลยคือเป็นสี่ตอนที่ทำให้หลายๆคนแบบอินแล้วก็เชื่อว่าแบบ วีกับมาร์กมีตัวตนจริงๆคิดว่ากระแสตอบรับทางเนี้ยกับการขึ้นอันดับหนึ่งเทโลกคือมันที่สุดของชีวิตแล้วแหละอยากรู้ว่าแบบความรู้สึกของของวอกันดีกว่าว่ามันมันปลื้มใจภูมิใจขนาดไหนกับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราแบบได้อันดับหนึ่งเทโลกอะไรเงี้ยแล้วก็หนึ่งล้านทวิตหนึ่งล้านกว่าทวิตเหมือน หมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกอะอืมจากออจากเขาที่นายบอกได้เหรียญเงินใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่คือมันโอ้ที่สุดในชีวิตละไม่คิดว่าจะได้มีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นสากลขนาดเนี้ยระดับโลกขนาดเนี้ยเออมันมันไปไกลามากเลยมันอืออ่ะสำหรับยินล,ยละส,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 สำหรับยินเป็นไงความรู้สึกต่าง มันมันมัน,ม,นมันดีใจจนพูดไม่ออกเลยอะ่ะเราทั้งหมดสามคนที่อยู่ในห้องห้องนี้มันมยิ้มไม่หยุดเลยนะตั้งแต่พอเราเห็นมีคนร้องไห้ด้วยได้ข่าวพอพอมีคนร้องไห้ด้วยขึ้นทนวิตเตอร์คนร้องไท<ห>ยแล้วก็คือมันดีใจแล้วอะ่ะแล้วอย่างผมไม่ได้คาดหวังก็คาดหวังอะไรอยากให้มันได้ที่หนึ่งเนี่ยแต่แบบผมเชื่อว่ามันยากอ่ะมันมันยากแล้ว ค่อนข้างมันมันปลื้มปิติมันปลื้มใจที่ทุกคนรักพวกเราจนทําให้มันเกิดขึ้นนะครับอนี่ใจจริงๆนะมันคือครั้งหนึ่งในชีวิตใครจะแบบไปได้ขึ้นอย่างเนี้ยมันมันไม่มีเลยนะมันคือที่สุดในชีวิตแล้วที่เราได้ไปทั้งที่หนึ่งเซนโลกที่หนึ่งเซนไทยแล้วก็ติดในหลายประเทศอีกหลายๆประเทศแล้วก็แล้วก็นทวิตในชีวิตเราแล้วตอนนี้มันคือหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านกว่าทวีตแต่มันมันเกินคนนะมัน เกินกว่าที่พวกเราเกิดมาเราเจอผมสารพมยี่สิบกว่าปีอันนี้เป็นอะไรที่มันรู้สึกเป็นหนึ่งในความสําเร็จชีวิตอ่ะมันสามารถไปเล่าต่อในอนาคตเป็นเรื่องเล่าของเราได้ยันลูกบวชเลยมันเป็นหนึ่งบทของชีวิตเราที่มันถือว่า s u c c e s นะครับผมนี่แบบถ้าสมมติพ่อกับแม่รู้คงแบบปลื้มใจอะเนาะว่าแบบเฮ้ยทำไมลูกเราแบบแมสละปะลูกแมสแล้วครับแมสแล้วนะ พี่วรู้ตัวป่ว่าตอนนี้แมสแล้วนะแมสแล้วฉันแมสกว่านี้ไม่ได้แล้วแก <laughs> อ่ะแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเ้เดี๋ยวเดี๋ยวยผม <c oughs> แป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ทำไมเดี๋ยวผมผมขอย้ายที่ชาร์จแบตพี่มาข้่ไหนห้องได้ปะอะเรามาเจอกันแล้วทุกคน คือต้องไปไลฟ์ในห้องนะครับต้องแยกกันไลฟ์เพราะว่ามันจะเสียสนอนมันจะเสียสอนนะครับอยากให้ทุกคนเห็นแล้วตอนนี้แบตใช้กล้องมีเ่าแบตแบตผมจะหมดเหมือนก็เลยต้องยกไปเลยยกไปทางอันเลยใช่ไหมนนั้นนึ่งนะครับคือมันดีใจจะแบบผมชาร์จแบตหนึ่งไม่อยากร้องแต่เขินแม่ มันแบบเออแม่งสุดอะสุดสุดจริงๆคือคนคนหนึ่งจะทำได้ขนาดเนี้ยมันมันยากอะอยากขอบเอางี้ดีกว่าอีกหนึ่งคำถามท,าที่อยากรู้อยากขอบคุณอะไรพี่วอที่แบบพากันมาได้แบบถึงจุดจุดนี้อยากขอบคุณอะไรพี่วอไม่ต้องเขิดกันนะแบบบอกได้เต็มที่เลยก็ ผมก็อยากขอบคุณอ่ะจริงๆแล้วมันผมก็มีไปแอบคิดว่าถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยกันอหละถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าตัวพี่ไปเล่นกับคนอื่นหรือตัวผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะไม่รู้หรอกว่าผลมันจะดียังไงแต่ว่าพอเราเล่นด้วยกันแล้วมันมันไปด้วยกันได้อ่ะมันสามารถคือเราทั้งคู่อะสามารถไปด้วยกันแล้วมันมีจุดนี้โคตรโคตรมีความสุขที่แบบครั้งหนึ่งได้มาเจอพี่ได้มาเจอพี่หยานได้มาเจอหลายหลคนที่ทําให้เกิด เรื่องราวในวันนี้อ่ม่งโคตรสุดยอดอ่ะเป็นความสุขจริงกัะนเะนี่ร่วมเป็นตำนานด้วยกันด้วยสำหรับวอล่ะคือแบบความรู้สึกที่แบบได้มาเล่นคู่กับหยีนแล้วแบบพากันมาถึงขนาดนี้ความรู้สึกส่วนตัวคิดยังไงอยู่ตอนนี้คิดยังไงอ่ะเออ พูดได้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบอายเขินน้อ,นองอยากรู้ความรู้สึกหลายๆคนก็อยากรู้ผมคิดเหมือนกันเลยว่ามันถ้าผมไปคู่กับคนอื่นหรือว่าคู่กับใครอ่ะมันคงมันคงไม่รู้จะเป็นยังไงมันไม่น่มนามันคงไม่ดีขนาดเนี้ยจริงๆเพราะว่ายินเป็นคนที่กระตือรือร้นมากแล้วแล้วพยายามมากตอนถ่าย แล้วทุกๆอย่างมันมันจริงใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยอย่างที่ผมบอกว่าครั้งแรกอ่ะที่เราเจอกันเราเราไม่คุยกันเลยนั่นนั่นก็คือความจริงที่สุดว่าเราเราไม่พยายามเข้าหากันโดยที่เราต้องหาเรื่องคุยกันก่อนหรือเปล่าต้องอยากให้สนิทเพื่อเพื่อจำซีรีส์ที่ออกมาด,ดีอืมเราเราไม่ได้พยายามแบบนั้นเลยแล้วสุดท้ายมันสนิทกันเองตามธรรมชาติถึงมันจะ ระยะเวลามันจะยาวยาวมากที่เราจะเริ่มคุยกันอะไรเงี้ยแล้วขอบคุณมากน้องร้องไห้แล้วนะพี่วอลอะไรน้องร้องไห้แล้วนะน้องร้องไห้แล้วนะเนี่ยโอ๊ะขอบคุณมากร้องนะคือมาไ์ร้องไห้ใส่กันไม่ได้ละห้ามอะไรร้องไห้ใส่กันนะ ไม่ขอบคุณจริงจริงอีกหนึ่งอ,อย่างที่อยากให้ยินกับวอขอบคุณแบบแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเอาเป็นวอก่อนดีกว่าก็อ,อ,อขอบคุณมไม่ <laughs> ดิวบิขอบคุณทุกคนจริงๆโอ้วันนี้แบบสุดยอดมาก มันเหมือนเป็นซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ของผมหรือว่าผมยินหรือว่าของพี่ผู้จัดหรือว่าใครทั้งนั้นเลยมันมันมันเหมือนเป็นซีรีส์ของพวกเราเลยคือไม่มีคุณทุกคนเนี่ยมันมันจะไม่มาได้ไกลขนาดนี้แล้วมันจะไม่มีโอกาสจะเป็นซีรีส์ใหญ่ได้ทุกทุกคนทุกคนเอ็นดูเราทุกคนเห็นศักยภาพแล้วทุกคนอยากให้เราได้ไปต่อ,อจริงๆอ่ะ ไม่มีทุกคนวันนี้มันก็จะไม่มีเทนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไม่มีเทนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกไม่มีความยิ่งใหญ่มันจะขาดความสําคัญไปเลยถ้าเกิดมันขาดทุกคนไปขอบคุณมากจริงๆที่เออที่ทําทําให้มันมีค่ามีความหมายกับพวกเรามากอ,มอ่ะยินบ้างขอบคุณแบบทุกๆคนกับแฟนคลับ ก็เหมือนกันครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงในในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเราในตอนนี้ครับมันมันมันเรียกว่ามันมันที่สุดอะมันมันสุดจริงๆอะผมโอ้หมันโอ้คุณไมอยขอบคุณนะครับร้องไห้แล้วมาลองขอบคุณครับทุกคนมัน อ่ะพูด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 ไปพูดไปมันเป็นความดีใจที่แบบถึงแม้มันร้องให้มันมันก็เออมันเป็นความดีใจจริงๆอแบบ่ะที่มีจุดนี้อ่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็รักทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนรักพวกเราทุกคนเช่นกันครับอขอบคุณครับอก็ถ,ถือว่าแบบภูมิใจอ่ะน้องมันก็แบบผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว จริงๆอย่างอย่างที่บอกหลายๆคนแบบที่หลายคนที่ยินจากยินบอกว่าถ้าทําถึงเทนที่หนึ่งชวิตโลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะทุ่แม่นอนจริงๆเราเราเราสัญญาได้นะแต่แต่อยากให้แบบอยากให้ดูให้จบโปรเจกต์ก่อนนะเข้าใจปะคือมันยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งทั้งสามเรื่องคือมันเป็นชีวิตของคําว่า End น f l ฟเลอะมันถ้าขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปก็อาจจะไม่มีกลลักเกิดขึ้นก็ได้ คืออยากให้ทุกคนแบบดูให้จบก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะข่าวดีอ่ะมันมีแน่แต่ขอให้ทุกคนช่วยกันดู end of Love จนจบโปรเจกต์นี้สนับสนุนกันต่อไปน้องอีกสองคนด้วยอีกนิดนึงดีกว่าอยากให้ยินกับวอฝากแบบพูดถึงในอนาคตแล้วก็ในผลงานหรือว่างานต่อๆไปที่จะแบบไปออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากบอกอะไรกับ ทุกๆคนว่าหลังจากนี้ถ้าแบบไม่ได้เจอเราแล้วในคนรักเนี้ยอยากให้เขาแบบคอยซัพพอร์ตเราอะไรยังไงฮะเอาเป็นยินก่อนดีกว่าก็ทุกคนเลยครับทุกคนเลยสิไม่ว่าเราในผลงานข้างหน้า <c oughs> ไม่ว่าเราจะเจอเราไม่เจอกันในอนาคตนะครับคนรักจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ผมยินดีแล้วที่ครั้งหนึ่ง ในชีวิตในชีวิตทุกคนอยู่กับผมนะจุดจุดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนรักผมต่อต่อไปในอนาคตนะครับผมเชื่อว่ายังเส้นทางยังไม่จบแค่นี้มันต้องไปได้ได้อีกก็ไม่ว่าจะเกิดกอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็อยู่ข้างๆผมครับอยู่ข้างๆพี่วออยู่ข้างๆทุกคนแล้วก็พวกเราก็ยังคงรักกันดีอีกนานๆตลอดไปแน่นอนครับอ่ะพี่วอบ้าง อืาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับก็เรื่องของเราในพาร์ทเรามันก็จบลงไปแล้วแต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยมันจะมันจะไม่รู้ว่ามันจะฝังอยู่ในความทรงจําเราไปนานหรือไปตลอดไปเลยอว่า huh. วันหนึ่งเรากับทุกคนอ่ะร่วมพาสิ่งที่เรารักสิ่งที่ เราถึงจุดจุดเนี้ยอันดับหนึ่งของโลกอ่ะก็อยากให้จำโมเมนต์นี้เอาไว้ว่าเราได้พยายามแค่ไหนกับสิ่งที่เรารักอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้ติดตามกันต่อไปครับอยากให้ใช่รับรู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ทุกคนพาเรามาถึงแบบ Twitter อันดับหนึ่งเทนโลกคือต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยพา v m a r รไปแบบทำให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่า v m a r ร์ะมีตัวตนจริงๆนะไว้รอหลังจากจบโปรเจกต์ก็รอฟังแล้วกันว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นต่อๆไปเรื่อยๆฝากซัพพอร์ตน้องๆกันไปเรื่อยๆ เรื่อยนะหลังจากนี้อาจจะไมไ่เหมือนเดิมแต่คิดว่าทุกคนจะต้องได้เจออะไรอีกแน่นอนในเสาร์หน้าเออรอติดตามนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เครื่องพี่หยินเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวไว้แบบร้อนแล้วบาเออเดี๋ยวไว้แบบไปเจอกันใหม่บ๊ายบายฮะมันร้อนแลวพี่มันร้อนมากเลยพูดไม่ได้เลย <c oughs>